ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่โบ๊ทบาร์แอนด์บิสโตนะครับเรามารับอาหารที่ร้านของพี่โบ๊ทกันเนื่องจากว่า วันนี้เราได้รับการประสานมาจากน้องกบนะครับ ในการที่จะรวบรวมเงินมาส่วนหนึ่งนะครับเพื่อมาจัดซื้ออาหารจากร้านพี่โบ๊ทและจะนำไปให้กับ คณะบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลภูมิพล อาหารที่เราเตรียมไว้ก็จะมีทั้งหมด ประมาณ3อย่างนะครับอย่างละประมาณ20ชุดนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย60ชุดอันนี้มาม่าผัดขี้เมาไก่ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวหมูทอดจิ้มแจ่ว นะครับ ชาดำ
จริงๆวันนี้ก็บอกว่ามันผมทำไปหลายๆเมนูนะจริงๆแล้วไม่ใช่ผมก็หลายๆคนช่วยๆกันนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ใช้ที่เราเนี่ยนะฮะเป็นกำลังการผลิตนะพี่
ครับครับ
คือเราก็ได้อยู่ที่มื้อหนึ่งประมาณ 50-60 กล่อง
อืมครับ
นะครับก็จะมีอย่างอันนี้ก็คือเป็นข้าวหมูจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็มีไข่ต้มเป็นยางมะตูมแล้วก็มีไส้กรอกมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
คือเราพยายามทำอาหารที่สามารถที่จะเก็บได้
อืม
แล้วก็ไม่ได้เสียง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับครับ
เพราะว่า เอาไปหลายๆคนคงไม่ได้ทานทันทีหลายๆคนก็มีภารกิจยุ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับพี่เป้ครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อย่างวันนี้เห็นบอกว่าจะไปที่โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลภูมิพล
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่ แล้วก็จริงๆก็ฝากนะครับเพราะว่าผมก็เป็นสะพานบุญนะฮะเราก็ทำออกมาแล้วก็ในชุดเนี่ยมันก็จะมีเป็นน้ำมาให้ด้วยขวดหนึ่ง
อืมครับผม
อย่างเงี้ยเป็นน้ำอัญชัน
ครับ
นะฮะน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
ชาดำ
ครับ
นะครับหรือว่าชาดำเย็น ก็เลือกเอาผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เขาสามารถที่จะทำงานได้ง่ายแล้วก็คว้าไปได้เลยอย่างอันนี้ก็เป็นมาม่าผัดขี้เมา
อืมครับครับ
นะฮะให้ทานง่ายสะดวกแล้วก็เขาสามารถที่จะแบบทานได้เลย
อืมครับ
โอเค นะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับคนที่แบบอยากจะมาร่วมกับเรานะฮะเล็กๆน้อยๆผมว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนช่วยกันแต่ว่าเอาหลายๆคนมารวมกันพี่เป้มันก็จะเป็นพลังอันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ครับ อืมครับผมครับ
นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเราน่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
ครับครับครับ
นะครับ แล้วก็ยังมีน้องๆอีกหลายๆทีมก็ตอนนี้หลักๆก็ ที่ผมให้ก็คือที่ทำให้อยู่ตอนนี้ก็คือข้าวเช้าข้าวเย็น ผูกกับน้องๆทีม EMTB
อืม
ก็คือทีมพาราเมดิกของมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ
โอ้ครับครับ
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษที่รับผู้ป่วยโควิด
อืม
จากบ้านส่งโรงพยาบาลสนาม
โอ้ครับครับ
ชุดมุ่งนี้จริงๆน่าสงสารนะฮะเพราะว่า
ครับครับ
หลายๆคนนั้นเนี่ยมองข้ามเขาไป แล้วก็น้องๆพวกนี้วันๆใส่ชุด PPE ทั้งวันแล้วก็กว่าจะได้ทานข้าวบางคนได้ทานข้าวเย็นตอน 3 ทุ่ม ได้ทานข้าวเช้าตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยโควิดเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
อืมครับ
ใช่ไหมครับพี่เพราะฉะนั้นเราเองก็พยายามจะให้แบบ กระจายกระจายไปอย่างเงี้ยเขาสามารถเหน็บขึ้นไปบนรถทานเมื่อไหร่ก็ได้ในกรณีที่เขาว่างสลับกันทาน
ได้ครับ ได้ครับ
โรงพยาบาลสนามของกองทัพอากาศเนี่ยเรามีขนาด 120 เตียง
ครับ
วัตถุประสงค์ของเราก็คือว่ารับผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด -19 ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย
ครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผู้ป่วยที่ติดเชื้อทุกคน
ครับ
จำเป็นที่ต้องอยู่ในโรงพยาบาล
ครับ
ทีนี้ในโรงพยาบาลหลักของกองทัพอากาศเรามี 2 โรงพยาบาลหลักในกรุงเทพคือโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกับโรงพยาบาลทหารอากาศสีกัน
อื
ซึ่งโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชและโรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันเนี่ยมีจำนวนเตียงที่เตรียมไว้สำหรับรับผู้ป่วยโควิด -19 รวมกันเนี่ยประมาณ
ครับ
100 เตียง แต่เป็นเตียงที่เป็นเตียงพิเศษก็คือแบบ ICU ห้อง Negative Pressure
อืมอืม
มีเครื่องไม้เครื่องมือเหมาะสำหรับการดูแลผู้ป่วยหนัก
อืม
ทีนี้โรคโควิด -19 เนี่ยเราต้องทราบว่าประมาณ80%ของผู้ติดเชื้อเป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อย
ครับ ครับ ครับ
ตอนแรกเราก็ใส่ผู้ป่วยพวกนี้เข้าไปเพราะว่าเรามีจำนวนผู้ติดเชื้อไม่เยอะ
อืม อืม
ตอนนี้ทุกคนคงจะทราบว่าระลอก3เนี่ยมันหนักกว่าเดิมเนี่ย100 เท่า
อืมครับ
เมื่อเทียบกับระลอกแรก
ครับ
มันจำนวนผู้ป่วยเยอะก็ทำให้เตียงพวกนี้เต็ม โดยที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีอาการ
อืมครับ
นั้นมันก็ทำให้ผู้ป่วยหนักที่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือเนี่ยอาจจะมีปัญหา
อืม
กองทัพอากาศก็เลยจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นที่นี่ซึ่ง
อ๋อครับ
ที่นี่ลักษณะก็จะเป็นส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะดูแลตัวเองมีเจ้าที่แพทย์ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้การรักษาแบบ เฉพาะอาการเช่นมีไข้ให้ยาลดไข้อะไรแบบนี้ซึ่งปกติผู้ป่วยพวกนี้จะหายเอง
อืมครับ
ในระยะเวลาประมาณ 10-14 วัน
ครับ
ทำให้โรงพยาบาลหลักของเราคือโรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็โรงพยาบาลทหารอากาศศรีกันเนี่ย
อืม
มีเตียงว่างที่จะรับผู้ป่วยหนัก
ครับ
ประเภทที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต้องใช้ออกซิเจนอย่างนี้ได้
อืมครับ ครับครับ
ตอนนี้เราก็ช่วยเยอะครับเพราะว่า ตอนนี้โรงพยาบาลภูมิพลก็พอจะมีเตียงที่ยังสามารถรับพี่น้องประชาชนที่มีอาการหนักได้
อืมครับ ครับ
นี่ประเด็นสำคัญของโควิดก็คือถ้าอาการหนักได้เข้าโรงพยาบาลรับรองรอดครับ ที่จะเสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่คือคนที่อายุมากมีโรคร่วม
อืม
มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางเนี่ย ที่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลที่มีออกซิเจนเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูง
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามที่เราช่วยกันตั้งหลายๆหน่วยงานเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลหลัก
อืม
ให้มีที่สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีอาการหนัก
อืม
เพราะอันนี้ช่วยมากครับ
ครับ
เราผ่านโควิดมาแล้วจะพูดกันตรงๆนี่ก็3ระลอกแล้วนะ
ครับ
ระลอก3แม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะเยอะขึ้น ต้องยอมรับว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของโลก
อืม
ถ้าเราดูผู้ป่วยที่มีอาการหนักสัดส่วนไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
เมื่อเทียบกับระลอกแรกผู้ป่วย80%จะไม่ค่อยมีอาการหรืออาการน้อย
อืม
ประมาณ20%ที่อาจจะจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ถึง 20%อัตราการเสียชีวิตประมาณ1%
ครับครับ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่ณปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น มันเลยดูน่ากลัว
อืม
และไอ้ 20% หรือ10 กว่า 20% ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
จำนวนผู้ป่วยที่เป็นตัวเลขผู้คนเนี่ยก็เยอะขึ้นเพราะผู้ติดเชื้อเยอะขึ้น
ครับ ครับ
มันทำให้ระบบบริการสาธารณสุขก็คือโรงพยาบาลเนี่ย มีปัญหาในการให้บริการอย่างทั่วถึง
ครับ ครับ
และยังส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรคโควิดด้วยเพราะเขาก็ต้องใช้โรงพยาบาล
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนก็คือ ลดจำนวนการติดเชื้อครับ ถ้าเราสามารถลดจำนวนการติดเชื้อได้ ผู้ป่วย ที่หนักที่ต้องเข้าโรงพยาบาลก็น้อย ที่เราจะลดจำนวนการติดเชื้อได้อย่างไร
ครับ
มี2อย่างครับ อย่างแรกก็คือรบกวนพี่น้องประชาชนช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขก็คือ DMHTT
อืม
ก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากการล้างมือ Social Distancing
ครับ
การสกรีนอุณหภูมิร่างกาย การใช้แอปหมอชนะไทยชนะ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนปฏิบัติ เพราะได้ผลแน่ๆ อันที่2ก็คือเรื่องของวัคซีน นะครับ ต้องเรียนให้ทราบว่าผู้ที่มีโอกาสเสียชีวิตจากโรคโควิดสูง คือคนสูงอายุ และคนที่มีโรคร่วม
ครับ
ส่วนคนวัยอายุน้อยไม่ค่อยเสียชีวิตแต่ติดเชื้อได้
ครับ
และจะเอาเชื้อโรคเนี่ยกลับไปแพร่ให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนที่เรารักที่บ้านเราที่มีสูงอายุ
อืม
เพราะฉะนั้นวัคซีนนะครับช่วยกันฉีดครับ เพราะมันลดความรุนแรงลดการเสียชีวิตได้แน่ๆ ทุกยี่ห้อทุกแบบไม่ต้องไปเลือกนะครับ และสามารถลดการติดเชื้อได้ในระดับหนึ่งด้วย นั่นก็อย่างที่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงของประเทศพูดเสมอแหละครับ
ครับครับ
วัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่คุณฉีดได้เร็วที่สุด
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ฉีดไปก่อนเลยครับ
ครับ
เพราะรับรองว่ามีโอกาสสูงมาก ที่เราอาจจะจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเป็นรายปีในอนาคต
อืมครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอเลยครับว่าคิดว่าฉีดเข็มเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีอะไรก็ฉีดไปก่อน เพราะถ้ายิ่งมีจำนวนผู้ฉีดวัคซีนมากขึ้นเร็วเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสติดเชื้อและมีจำนวนผู้ป่วยรายวันลดลง ทำให้อัตราเสียชีวิตลดลง โรงพยาบาลมีที่ว่างสำหรับรักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนัก ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ
ครับขอบคุณคุณหมอมากนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็เป็นอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่เราได้มีการนำอาหารนะมาถือเป็นการปันสุขให้กับทางคณะแพทย์นะครับเราจะไปโรงพยาบาลไหนอีกนะครับก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ